โครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ดำเนินโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน เพื่อให้กลุ่มเปราะบางได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการ หรือโครงการช่วยเหลือต่างๆของรัฐบาล หลังการลงนามบันทึกข้อความร่วมกัน ระหว่าง สิบสอง กระทรวง หนึ่ง หน่วยงาน เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมวันโฮม พม.จังหวัดเลย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลปากตม ภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบาง ณ ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย โดยได้ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจ ติดตาม และให้การช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบาง ซึ่งได้กรองข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย โดยอาศัยข้อมูลจาก พี พี แมป ได้ข้อมูลในการดำเนินการช่วยเหลือจำนวน สี่พันแปดร้อยสิบห้า ครัวเรือน
ก็วันนี้อ่าก็ดีใจนะที่ได้มาโอกาสมาเยี่ยมลุงสมนะ ก็มาเห็นสภาพแล้วก็ไม่เป็นไร ในช่วงนี้ก็นโยบายรัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะท่านรัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมท่านปิติไกรฤกษ์แล้วก็ท่านพัชรีอาลัยคุณท่านปลัดกระทรวงพมนะครับ ก็มีความห่วงใย พี่น้อง ที่เดือดร้อนเอาพูดง่ายๆว่าเดือดร้อนนะฮะในเดือดร้อนยากจนนะฮะมันก็เป็นนโยบายที่สำคัญที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้ยืนได้ด้วยตัวเองนะลุงสมนะให้ยืนได้นะ ช่วยเหลือตัวเองได้เลยต้องได้รับการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยอาชีพรายได้ สุขภาพอนามัย รายได้อยู่คนนี้ความเป็นอยู่คนนี้ต้องดีขึ้นดีขึ้น ดีใจไหมที่มาอย่างนี้
ดีใจครับ
ดีใจนะ
ขอขอบคุณรัฐบาล กระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์และความมั่นคง ผู้และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ได้นำ ความช่วยเหลือมามอบให้ ไม่ลืมคนลำบากยากจนคนอย่างพวกเราขอขอบคุณครับ